จะกินลาบเพื่อลำมันต้องมี สาม step ในการจะกินลาบ สาวน้อยกินลาบก่อน ปี้สาวโงดลาบโงดเลยครับโงดเลย แม่เฮือนตกมงควาย ไล่เข้าไปกำตัวบ้านักควาย เหมาะแต่แต่ครับ
เอาละครับหลังจากที่ได้รับการตอบรับกันอย่างดีสำหรับสาม
ครับผม
step ถือว่าเป็น
การกินลาบ
แม่ไม้กันเปิบลาบ
อ่าฮะ
วันนี้เราจะมาดูลูกไม้ซึ่งมี
อ่า
เอฟ ซี ของสลาคิดนะครับส่งมาให้
ครับ ครับ
ว่า เอ๊ะ เอาได้แต่มันมีแม่ไม้แล้วต้องมีลูกไม้
โอ้โห
อันแรกเนี่ยขอ replay ดูแหมกำเลยครับ
โอ้ขะล่งควายนอน
โอ้เขาล่องควายนอนเนี่ยต้องเท้าความนะว่าแต่แต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อ่า ครับ แม่นควายเพิ่นจะไปอยู่บวก บวกนี่จะอยู่กลางต้งบวกควาย
วัวคืออะไร
บวกคือโอ้ขะล่งมันนะบวกก็คือที่นอนควาย
พวก
มันจะมีน้ำ
อ๋อ เปลอะเปลอะเปลอะ
เปลอะอืม เปอะ
เปลอะควาย
อ่า ถ้าเป็นภาษากำเมืองก็คือบวกควาย
วัวควาย
อ่า องค์ขะล่งควายนอนก็คือ มันเป็นโม่งควายนอน
อ๋อ
ใหญ่ก็ล่ะ ควายตัวใหญ่ก็ล่ะ
องค์เขาลงควายนอนขอสาธิตแถมกำแล้วครับ
เออนั่นน่ะ นี่ครับกำเข้าแปลงเป็นองค์ขะโล่ง
โอดครับ
นี่คือองค์ขะโล่ง องค์ขะโล่งควายนอน
โอดโอ้สูงเลยเหรอ
แล้วหลังจากนั้น ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ มีย่อ มีครัวใน มีลาบ มีอะไรอย่างตั้งได้ก็ปืดเข้าไปในองค์ขะโล่ง เนี่ยครับ
ปึ๊ด
อ้อโถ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 ปืดเข้าไปกะ
ปึ๊ดไปว่างัดนะครับ
อ่า
<laughs> เล็ง
งาม อืม บ่มักก็กินมาได้อะครับ ต้องมักก่อน
อันนี้คือสุดยอดท่าไม้ตายแล้วเนาะ
สุดยอด อันนี้คือองค์ขะโล่งควายนอน
ครับ
ละออน หรือว่าไผ่กับฮู้จัก
เอาแหมกำที่มันส่งมาเนี่ยเนอเต็มกำ
โอ้เนอร์เต็มกำอันนี้ซ้ำเน็ต
เนื้อข้าวแล้วเนอกับลาบซ้ำๆแล้วหยอก
เนอร์เต็มกำนี่นะ
ครับ
เอะกำคำเข้าไหมล่างห้องกับกำเข้าน้อยกำเข้าใหญ่ผมนี่กำเข้าบอกว่าใหญ่เข้าใหญ่แต่เดี๋ยวเมื่อกี้
ปานกลาง
ปานกลาง
มีเดียมมีเดียม
เอาแน่นๆหน่อย
มีเดียมแต่แน่นๆอ๋อเนอคือ
เนอร์ครับ เนอร์ตึงเข้าไป ตึงเข้าไปจ้ำเข้าไปแล้วก็แนบเข้ามา
เนอ เนอ อ๋อคือคือเอาจ้ำแล้วก็เอาเอานิ้วโป้ง
แน่นก็ติดแล้วก็ แม่น แม่น มันอย่าติดเข้าเข้ามาเลย ถ้าคนแบบใช่คนเมืองเลยแต่คนกินข้าวเหนียวเลยแต่เนี่ยบ่ได้นะครับเนี่ยล่นไปแล้วฮะ
โอ้ อ๋อ
อ๋อนี่บ่ล่นฮะ
โอ้ตอนละ
อ่า งอ
วับ
หลังจากนั้น
ต่อมาแล้วเพื่อเพื่อเป็นการเสียเข้าเสียของ
ครับ
ลดต่างเฟือง
โอดโอ้รถตังเฟืองนี่ก็เน็ตทำหน่อย
รวบรวมกำลังนิ้วแล้วกุ้ยเอาเต็มตี้
ใช่ ต่ำกับเข้ามา
อันนี้นี่
มากพอดี
รถต่างอันนี้รถต่างเฟืองเนาะ
รถตังเฟือง
รถต่างเฟือง
ใส่เข้าไปก็เคาะมากะรถตังเฟืองอ่ะ
เคาะ
เคาะเคาะเคาะมา
เคาะภาษาภาคกลางว่าเท่าไหร่
เคาะกับกวาดตะล่อมตะล่อมนี่ยังเออตะล่อมกวาดกวาดเข้ามาตะล่อมตะล่อมตะล่อมเข้ามา
ตะล่อมตะล่อม เออตะล่อม อ๋อกวาดกวาดเข้ามา
กุ้ยขึ้นมารถต่างเฟืองหูมองได้ก็ใส่ไปเลย
จานนี้ สลาเอาสาม step นี่พอจะหายไปเกิง
เนี่ยรถต่างเฟือง
รถต่างเฟืองคือคือ
ครับ
คือรวบ
โคตรมัน
รวบเข้ามา
ครับคือได้มาแล้วก็เข้าใจแล้วก็เอาลงกะอ่าลงโกดังแล้วก็หาว
อ๋อ ใช้คำว่าปูดตื่นนะ
อื
กินกับสลายนี่ปูดตื่นใครจะห้องไปรีวิวนี่ต้องอาวุธหนักอย่างเดียวเลยนะ
ม สุดยอด อืมอันนี้ของแท้
รถต่างเฟืองอ๋อ
อืม อันนี้เสี่ยวบ่ใส่เข้า
เสี่ยวมาใช้เข้า
เสี่ยวบ่ให้เข้า
เสี่ยวแปลว่าเพื่อนซีเพื่อนสนิท
ครับ
อันนี้ผมขอผมขออนุญาต
เพื่อนสนิทเสี่ยว เสี่ยวบ่ใส่เข้านี่ บ่มีเข้าเลย
อันนี้กะ
อีเลยกะ
มันต้องเพื่อนสนิท
ครับ
เอาเอานี่นะครับป่ายจอห์นสันตั้งลงไปแล้วสลาคิดว่าเอาเต็มเต็มเครื่องจอน
อ่าเกินจ้อนไปเลย
ถ้าบ้านเพื่อนเพราะบ้านเพื่อนจะเครียด เพื่อนจะเครียดใจกับ
เพื่อนจะเกลียดแต่ละ อ่านี่ล่ะ
อ่าเครื่องจอนได้ประมาณเนี่ย
อ่าได้ประมาณนี้
ต้นหอมผักชีอ่า
อ่าฮะมาให้หมดเลย
แล้วก็ทางตรงไม่ต้องอ้อม
ครับทางตรงบ่ต้องอ้อมเข้าไปเลยปลื้บ รสชาติของพริกลาบแวน
อืม มัน
นั่นก็มันจะขึ้น
มันมันมันตีขึ้นจมูกครับมันตีขึ้นดัง
ครับ ครับ ครับอันนี้เซลเซลล์บัตรเข้า
แล้วก็
แล้วก็
คือต้องเป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น
ใช่
แล้วก็
แล้วก็มีแนบอันนี้ตัวเอง
ต้องเป็นทีเดียว
ครับ
สักโบก
ล้างแยกเปิ้นห้องงั้นอย่างก็ ค่าค่าเชื้อค่าเชื้อ
อ๋อฆ่าเชื้อฆ่าเชื้ออ๋อ
ครับผมเพียวๆมันจะแห้งมาหน่อยมาหน่อยต้องขา
ตกลงมีความสุขหรือไม่มีความสุข ผมรู้ละ
กินก็เนี่ย
เพราะหนึ่งมันจะมีความเป็น
ครับ
texture ของลาบแล้วแบบคงแบบแควนพริกลาบมันจะตีสู้ดังถ้าแบบมีตัวนี้ตัดอ่ะ
อ่า ใช่ แม่น อ่า
มันเหมือนแบบ
มัน
เครื่องเทศมันจะมาขึ้นแต่ถ้าเป็นแบบผสมเนี่ย
ใช่ไหม อ่า
ถามว่า นี่อย่าง นักเลงลาบแต่ละสำนักเนี่ย
ครับ
ต้องมีข่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องเทศอ่าผมลองกินแบบผสมแล้วมันเหมือนใจ
ใช่ ใช่ ครับผมครับผมอ่ะ
นะครับ เอาละเจียงไฮ้นี่เป็นเจียงไฮ้ยูไนเต็ดนี่เป็นมีฉายาว่า
กวางโซง
กวางสง
ครับกวาง
กวางสงคือด้วงกวาง
ใช่ตัวด้วงกวาง
และสงสงนี่แปลว่า
โซงนี่คือเขายาวๆกวางที่มันเอาไว้จน้กวางจนกันเนี่ยเพื่อนห้องกวางโซง
โอ ตัวท็อปตัวท็อป
อ่าแต่ถ้าสมมติเป็นกวางทั่วไปกับกวางกี้กวางอีอีลุ่มกวางเพิ่มกวางนั่นเป็นกวางแม่มั้งอ่ะแต่กวางโซงก็คือกวางที่มีเขา
อ๋อ เขา
อ่านักสู้
เขาอ่า
นักสู้แห่งขุนเขา นะเป็นห้องว่า
อันนี้ฉายาของของเจียงไฮ้ยูไนเต็ดเลยเนาะ
ครับ แม่นนะครับแม่น
กวางสงนี่แปลงมือที่เข้ากับลาบลักษณะเหมือนเขากวาง
นี่ อ่า
เราไปพอสลาคิดสาธิตดูครับ
ปั้นเข้าก่อน ปั้นเข้าก่อนโอ้เขาติดมือผมแล้ว
เขาติดมือ
ไปปั้นเข้าก่อน
ปั้นเข้า
แปลงกวางโซงนะเนาะ
อ๋อนี่นี่นี่ทำท่าเป็นครีมครีมคีบครีมคีบ
เข้าอย่าติดมือ อ่า ทำท่าเป็นกีมือกีบกีบแล้วก็ กีบเข้าไปกะ นี่
โอ้ท้องโอ้
มีตั้งใดโดยสหาตับเพกอะ
ย อ๋อ
มาแก้วมีไหน นี่ เนี่ยกวางทรง
อ๋อนี่คือ หนีบเอาตายเลยล็อกตายเลย
ครับ ไม่ ลอกตายเลยบอลลนเลยเนาะโอ้ยมือกับเนี่ย
โอ้คือน้ำลายออกเลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนใต้กาคนทางภาคกลางก็เปิ้นจะจะกิน
อ๋อทักษะ skill อาจจะ
อ่าบ
มียวดมีตกมีย้อย
คืออาจจะกินแล้วแบบมันแบบสุภาพก็ได้อ่ะแต่บ้านเฮาคนเมืองเนาะกินข้าวมือข้าวนึ่งแบบต้องใช้มืออยู่แล้ว
อ๋อ อ่ะ กินคีบ
นะฮะกีบกินกีบ
แล้วก็เข้า ไว้ทั้งอ้อม อ๋อเรียกว่ามือคีบ
อืม ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้มาแหมกรรมใกล้เคียงกันตะกี้แบบเป็นทีมล็อก
อืม ครับ
แมคโครตัก
แมคโครตักนะแมคโครตักจากดูในภาพก็คือใช้
แมคโครไม่ใช่โลตัสนะครับ
แมคโครไม่ใช่รถตักนะครับรถแมคโครนะครับ
คืออี กำเมืองเนี่ยคนเมืองเขาเนี่ยมาจากเพี้ยนลูกเพี้ยนเสียหน่อยความจริงเขาว่ารถตักแบ็คโฮ
อ่า รถตักแมคโครแมคโครไว้เนาะ
ชื่อแบ็คโฮ
แบ็คโฮไว้เนาะ
แบ็คแบ็คโฮโฮว่าจักก็รอไว้แล้วก็ไว้หลังรถ
แบ็คโฮ แม่น แม่น
แต่กำเมืองคนเมือง คนเมืองใช่ไหม
แมคโครแมคโครอ่ะ
รถแมคโครรถบัดใจนะบอกเกี่ยวห้างแมคโครโลตัสสักอย่าง
ใช่
รถแบ็คโฮแล้วเขาว่าแมคโครตักแมคโครตักว่าเอาผักใส่
อืม
เอาผักใส่องค์ขอลงตักกำนี้ได้รสชาติแน่น
ครับ น่าเป็นผักกาดเนี่ย กะหล่ำเนี่ย
ๆนี่
ครับเนี่ย
อ๋อใจนี่ต้องมีตัวตัวช่วย
บ่ต้องใช้ช้อนมันต้องใช้ตัวนี้
อ๋อ
แล้วก็ก็ล็อกเข้าไปตักเข้าไปไง เนี่ยแมคโครอ่ะแมคโครตัก
อ๋อ
ครับ
เหมือนรถแมคโคร
แมคโครตักเข้าไป
แล้วก็งวดมา
อ่างวดเข้ามา
นักน้อยแล้วแต่ฝีมือ
อืมนักน้อยแล้วแต่มือแล้วแต่ว่าเขาจะแปลงพักกากของเขาใหญ่น้อยแล้วแต่เนี่ยบ่ต้องใส่เข้าเลย
อ๋อ อืม อันนี้หมอกอันนี้หมอกตะมุตะมิ
ใช่
ตะมุตะมิหายไปเกินจานแล้ว
อืม ถึงสุดยอดแต่แต่
อ่ะเพื่อความต่อเนื่อง
อ่ะ ครับ
รถไถวิ่ง
รถไถวิ่งนะครับรถไถวิ่งนี่
เอาข้าวเนอร์กับลาบ
ใช่แล้วก็
ลากขึ้นขอบห้วย
รถ ใช่ครับ อันนี้นี่
ลากขึ้นขอบห้วย
อันนี้ประมาณว่าลาบใกล้จะหมดอ่ะ หรือว่าอันก็
อ๋อ
บ้านกันลู่กันเพราะใกล้จะหมดแล้วมันมันมาเล่นเต้นแตะแล้วอ่ะ
สุดท้ายแฟนสวย
อ่า ใช่
อ่าถ้าอ้วนภาคกลางนะสุดท้ายเป็นสวยเอาละรถไถวิ่ง
อยาก อ่า อ่าอ่าอยากมา อ่ามาเล่นเต้นแตะ กำเข้ามาเป็นรถไถมั้งอ่ะ ไล่
อ๋อมันจะหมดละ
มาเพไงเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเสียเปรียบเพื่อน
ไล่ตั้งแต่เพมาอ่ะอ่า
อ๋อ คือคือมันต้องพูดนะแม่งอ่ะสมมติมันจะหมดแล้วแต่ถ้าเต็มถ้วยจะแบบแม่ไม้นี่จะแบบค่อยได้
ใช่ไล่มา เนี่ยไล่ อ่าใช่เพราะมันนักหรอก
อ๋อมันนัก
มันเต็มถ้วยอยู่อันนี้ใกล้
อันนี้คือพูด
หลับ
ลูดเข้าหาตัวพร้อมกับสะบัดไปข้างหน้าพร้อมกับคำว่าโยก
หลับ หลับไกลเซียง
แต่มันขาดใจ
ก็ยังคา
อ๋อลาบใกล้เที่ยงอันนี้คือท่าไม้ตายลาบใกล้เที่ยง
กับผมลากมาเลย
รถไถวิ่ง
กับพอแล้วแบงครึ่งเลยฮะ
โอ
อ่า
้
เยอรมันเหนือเอ้ยเยอรมันอะไรอย่างก็ตะวันตกตะวันออกเลยฮะอืมแต่ผมยอดอ่ะ
ตะวันตกตะวันออก เกาเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
อืม
อันนี้อันนี้แฟน นักเลงลาบ
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องเล่า ร้านลาบต้องรู้
ต้องโหครับต้องโห
ถ้าไม่รู้ถือว่าพลาด
อันนี้รถไถวิ่ง
เพราะนี่คือถ้าเป็นว่าถ้าลูกไม้ซึ่ง ชวนเพื่อนพูดแล้วก็ ลาบไงแถมกับเออหมดเลยเซี่ยว
อ่า อ่า เจ้า
ก่อนถ้วย
อ่า
อ่าโอ้เข้าท่าเลยนะครับ
นะ อืม
เออก็ท้องว่าแม่ไม้แล้วก็มีลูกไม้
อ่า
อ่าสลาคิดได้แนะนำมาหลายอันหลายช่วงหลายทีแล้ว
ลูกไม้สุดท้าย
แต่อันนี้สุดท้ายเลยคือมันมันมันเบื่อเข้ากับผมมีเข้ากับมดละ
เข้าเข้าหมดละเข้าหมดดึง
มีชื่อว่า ขี้เหงื่อค้างแต่ครับ
ครับขี้เหงื่อค้างแต่ ขี้เหงื่อค้างแต่ก็คือเข้าบ่มีละ เหลือก็พักกับ
เออ
โอ้ยเหลือพักกับแต่ซอกเอาพักกับมาพักกับที่เราชอบ
เออ เหลือก็พัก แต่ลาบยังมี
ใช่ลาบยังพอมีน้อยอยู่ เด็ดพักกับกะลำก้าอย่างก้าพักกับมาพักแปมได้ เนี่ย
พักแปมคืออย่างไร
พักแปมก็คือเนี่ยครับนี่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 
เดี๋ยวก่อน
คนห้องพักแปม
อ๋อไอตัวนี้
อ่าตัวเนี้ยพักแปม
ถ้าเป็นภาษาภาคกลาง
คิวคิวหน่อย
จะมีเฉพาะ
ผมบ่แน่ใจว่าเป็นห้องอะไรอย่าง
ภาคเหนือ พักแปมอา
กับลาบคิวคิวหน่อย
ชื่อนะฮักเนี่ยจ้ะ
ครับเนี่ยเอามารวมๆกันตึงกะลำพักแปมพักจี
อ๋อ ขี้เหงื่อ
ขี้เหงื่อค้างแต่
ขี้เหงื่อคือ
ไล่เคาะเข้ามา
เออเหมือน
อ่า
เหมือนคุณว่า
มันค้อนละ
ของ เหลือกินเหลือใช้อ่าพัก
อ่าเลยกินเลยจะละค้อนละ กับกับพักอย่างเดียวละกับนี้
ต้องใจนี่คือ
อ๋อถ้า
เมื่อกี้เรือไอ้รถไถวิ่งก่อนนะ
เหลือรถไถวิ่งกะเพราะเขาเคาะมาหมดจานเลยเหรอ รถไถวิ่งนี่ยังงั้น
ใครจะเจิญ
ฟังปุ้นมาฟังเบ้หรอ
ใครจะเจิญสลาคิดไปรีวิวก็ได้นะรถไถ รถรถไถวิ่งนี่ยังแค่เจ็บหัวแล้วอันนี้เจอ
ขี้หญ้าค้างแต่
ครับ
อืม
โอ
พอเขาได้มุ้ยแล้วฮะเหมาะขนาดกับไส้เข้าไปกะ
้ อืม
อืมอืม แกงอ่อมไม่ไหนต้มขมไม่ไหนกวกใส่กับเอาไหม
อ๋อนี่คืออันนี้ท่าไม้ตายสุดๆแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แล้วแต่ทักษะฝีมือ
มันตึงแบบเต้าลาบนะแต่นี่คือ
เดี๋ยวนี้
วิธีการแนบลาบกินลาบอย่างที่เปิ้นว่าเปิ้นเอิ้นมาว่าโอ้ย
ขอบคุณเอฟซีเจนัก
มันมีหลายวิธีครับหลายวิธี
แล้วก็เครดิตจากน้าอ้วนจวนอู้
ครับ
ถ้ามีโอกาสนะครับสื่อสารให้อ่านักอ้วนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเพราะนี่เปิ้นเป็นคนเปิ้นเปิ้นเปิ้นหู
ครับ ครับ เปิ้นคิดวิธีอันนี้มา
เออ
แนบลาบ
นะครับต้องต้องให้เครดิตเปิ้นเนาะ
อ่าฮะครับผมขอบคุณนักๆครับผม
นะครับ วันนี้ ขอบคุณครับอย่าลืมนะครับ
ครับ
ซับจากใครใส่จากคาแล้วก็กดติดตามกดซีเฟิร์ตัวนะครับ
ครับผม อ่าฮะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กันตัวเป็นกำลังใจกันตัวครับผม
ครับผม ครับสลาคิด
ครับผม
คิดร้อยเขียง
คิดร้อยเขียง
ย่อนแซ่ย่างลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ